ด้วยกันแล้ว ค่อยแต่งงานเป็นคู่บำเพ็ญ เจ้าเดินช้าๆหน่อยศิษย์น้องเวิร์นรอด้วย คำพูดที่เจ้าพูดเมื่อครู่ เจ้าปล่อยวางแล้วจริงเหรอ ข้าไม่ได้มีเจตนาอื่นนะข้าแค่รู้สึกว่าเจ้าปล่อยปมในใจและความยึดติดหลายปีนี้ได้แล้วข้าดีใจแทนเจ้า
ขอบคุณนะ แต่ไม่จำเป็น
ข้ายอมรับก่อนหน้านี้ข้ามีอคติกับซูอี้สุยไปหน่อยที่จริงเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คิดข้าใจแคบเองแต่เจ้าหมอนี่ไม่ว่าจะ20 ปีก่อนหรือต่อมาก็ยังปล่อยใจไปกับทางโลกแย่มากจริงๆศิษย์น้องเวินเราจะทำเรื่องเหลวไหลแบบนี้เลยนะเสียเวลาบรรลุ ไม่งั้นจากนี้เราต่างคอยเฝ้าดูกันเมื่อสำเร็จด้วยกันแล้ว ค่อยแต่งงานเป็นคู่บำเพ็ญ พัฒนาด้วยกัน ศิษย์น้องเวิน เจ้าว่าอย่างไร
ท่านไปหาคนอื่นเถอะ ข้าต้องรีบไปเขาชื่อเยี่ยน ดูว่าเสวียนเทียนที่เปิดใหม่มีปัญหาอะไรกันแน่
ศิษย์น้องเวิน
ที่จริงท่านก็รู้สึกใช่ไหมว่าการเป็นคุณธรรมที่ช่วยคนอื่นมีความสุขมาก เดิมทีท่านก็เป็นคนเช่น